แม้น้ำบาดาลจะมีปริมาณมากมาย แต่หากไม่อนุรักษ์แหล่งน้ำบาดาลไว้ใช้ให้ถูกวิธี ก็จะทำให้คุณภาพของน้ำบาดาลนั้นลดลง หนึ่งวิธีการอนุรักษ์แหล่งน้ำของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลคือ การควบคุมการใช้น้ำแบบสมดุล ทำได้โดยกำหนดปริมาณน้ำสูงสุดที่จะนำมาใช้ในแต่ละบ่อน้ำบาดาล และกำหนดปริมาณน้ำที่เก็บสำรองไว้ ด้วยวิธีการวัดจากหัวสูบน้ำ น้ำที่อยู่ต่ำกว่าระดับหัวสูบจะเป็นน้ำที่เก็บสำรองไว้ ส่วนน้ำตั้งแต่ระดับพอดีกับหัวสูบขึ้นไป จะเป็นปริมาณน้ำสูงสุดที่สามารถสูบขึ้นมาจากแต่ละบ่อ เพื่อใช้อุปโภคบริโภค ระดับหัวสูบของแต่ละบ่อน้ำบาดาลจะแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับการคำนวณของปริมาณน้ำที่มีในแหล่งนั้นๆ นี่คือหนึ่งในภารกิจของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเพื่อควบคุมความสมดุลของการใช้น้ำบาดาลให้เหมาะสม ถนอมแหล่งทรัพยากรนี้ไว้ใช้อย่างยั่งยืน